สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ <coughs> วันนี้เราจะมาอ่านไพ่กันแบบแรนดอมมั่งเนอะ ในหัวข้อเรื่อง จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากบอกอะไรคุณนะคะ ช่วงนี้มีใครไปไหว้พระสวดมนต์หรือไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนไหมเอ่ยนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเราไหมนะคะ ท่านอยากบอกอะไรกับเรานะคะ มาดูกันนะคะ และพรที่คุณขอจะสำเร็จไหมนะคะ การทำคลิปแบบนี้จะเป็น timeless นะคะ เข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ก็นับไปอีก สามสิบ วันนะคะ <coughs> มาดูกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือจักรวาลเนาะ ท่านมีอะไรอยากบอกกับเรานะคะ พรที่เราขอจะสำเร็จไหมนะคะ ใครที่ เข้ามาชมในวันนี้ก็ถือว่า <coughs> เรามีพลังงานตรงกันและจูนกันติดเนาะมา ดูกันนะคะ มาดูกันว่าคุณ มีไป สักการะบูชา หรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนมานะคะ ท่านอยากบอกอะไรคุณนะคะ หรือจักรวาลของคุณนะคะ ใครที่กำลังใช้กฎของแรงดึงดูดอยู่นะคะ ใบแรก เก้าคทานะคะ เป็นลักษณะของความหนัก ความหนักอึ้งนะคะ ในเรื่องของงานนะคะ งานที่เข้ามาเป็นกำแพงนะคะ ในช่วงนี้มีใครบางคนที่เข้ามาดูเราอยู่นะคะ ช่วงนี้เหมือนแบบ งานมาทุกทิศทุกทาง งานต้องใช้ความรู้ความสามารถ งานต้องใช้ความอึดความอดทนนะคะ ในการ สร้างงาน ในการต่อสู้ ในการยึด เขาเรียกว่าใช้สองขาสองแรงของเราในการลงมือทำงานนะคะ อย่างหนักหน่วงในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักอ่ะ เหมือนคุณเองอ่ะ มีกำแพงสูงเนาะ คุณสร้างกำแพงเอาไว้สูง คุณอาจจะเคยเป็นคนที่มีประสบการณ์ไม่ค่อยดีในเรื่องของความรัก คุณเลยเปิดรับใครได้ยากนะ ใครก็ข้ามกำแพงของคุณมายากนะคะ อะไรกระโดดออกมานะคะ Nine of Swords ช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เนาะ เป็นลักษณะของคนที่อารมณ์ค่อนข้างฉุนเฉียว หงุดหงิด วู่วามนะคะ จะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ มีสติให้เยอะๆนะคะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าวู่วาม อย่าขาดสติ จะทำอะไร พูดอะไร คิดก่อนพูด คิดก่อนลงมือทำเสมอนะคะ อันนี้พี่ไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลของคุณบอกเตือนนะคะ มา The Fool The Fool เป็นลักษณะของการเริ่มต้น เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ บางคนออกจากงานเพื่อไปทำกิจการร้านค้ากิจกรรมของตนเอง นับศูนย์นับหนึ่งใหม่เลย บางคนได้ไปเริ่มต้นงานที่ใหม่ สถานที่ใหม่นะคะ อยู่ในช่วงของการทดลองงานนะคะ อยู่ในช่วงของการต้องต้องทำงานเพื่อให้ผ่านโปรโมชั่นไปในช่วงนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะออกจากงานมาทำงานออนไลน์อยู่กับบ้านนะคะ เป็นลักษณะของการเดินทาง การท่องเที่ยวก็ได้นะคะ ไปในที่ที่คุณอยากทำอยากไปมานานแล้วที่เนี่ยวางแผนมานานแล้วแต่ไม่ได้ทำสักทีเนี่ยช่วงนี้คุณจะได้ทำแล้วนะคะ มันเป็น The Fool เป็นลักษณะของความมีอิสระ อิสระในเรื่องของ ความมีอิสระในเรื่องของเวลา อิสระในเรื่องของการไม่ต้องอยู่ในขอบเขตกฎบังคับอะไรของใครนะคะ มีอิสระกับตัวเองนะคะ วางแผนจัดการ ในเรื่องของการทำงานให้ตนเองได้นะคะ หรือทำงานออนไลน์อะไรช่วงนี้จะดีนะคะ ดูกันต่อนะ อืม หกถ้วยนะคะ ช่วงนี้ลูกหลานบุตรหลานบริวารนะคะ ก็ เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่ เหมือนเป็นเด็กดีอ่ะหรือช่วงนี้คุณอาจจะ ได้กลับไปเจอเพื่อนเก่าสังคมเก่า ได้กลับไปงานเลี้ยงรุ่น ได้กลับไปเจอเพื่อนๆสมัยเด็กสมัยเรียน หรือบางคนอาจจะรักเก่าหวนคืนก็ได้นะคะ คนที่เคยมีปัญหาประสบการณ์ไม่ค่อยดีเนาะ บางคนมีโอกาสได้กลับไปเจอกันอีกครั้ง ได้กลับไปพูดไปคุย หรือได้กลับไปเขาเรียกว่า คลี่คลายในปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นนะคะ ถ้า คุณอยากทำในเรื่องของกิจการร้านค้า หรือทำอะไรเสริม หรือทำงานออนไลน์นะคะ ธุรกิจที่ทำแล้วดีเนี่ย มันอาจจะเป็นธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กอะ เสื้อผ้า ของกินของใช้อะไรของเด็กเนี่ยทำแล้วดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ของเล่นเอ่อของเล่นเด็กอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวกับ เกี่ยวข้องกับเด็กอะนะคะทำแล้วจะดีในช่วงนี้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือจักรวาลมีเรื่องใดสิ่งใดอยากบอกกับคุณนะคะ พรที่คุณขอจะสำเร็จไหมนะคะ อืม ช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการถกเถียงวุ่นวายเนาะการเข้าสังคมเจอคนเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้เราเหมือนมีอารมณ์เขาเรียกว่าอารมณ์ฉุนเฉียวเนาะให้ระมัดระวังในเรื่องของงานเรื่องของเอกสาร เรื่องของการพบปะเจรจาเพื่อนร่วมงาน บุคคลรอบข้าง อาจจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อนเก่าคนเก่าเนี่ยเวลาจะคุยกันเนาะบางคนอาจจะเนี่ยอย่างที่เราบอกเนาะไปเคลียร์ในเรื่องเดิมที่มันค้างคาใจบางทีอาจจะมีปัญหาต้องถกต้องเถียงเพราะฉะนั้นพี่ไพ่เตือนอย่าใช้อารมณ์นะคะให้ ให้มีสติเยอะๆนะคะหรือบางทีอาจจะใช้อารมณ์ไปแล้วก็ได้นะคะก็ เขาเรียกว่าบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอกสาร ต้องตระเตรียมต้องทำอะไรให้มันรอบคอบนะคะเดินทางไปไหนมาไหน ลืมเอกสารตกหล่นอะไรแบบนี้นะคะ ดูกันต่อนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเรื่องใดสิ่งใดอยากบอกกับคุณนะคะ จักรวาลมีเรื่องใดสิ่งใดอยากบอกกับคุณนะคะพรที่คุณไปของานเงินความรักจะสำเร็จไหมนะ มา สามถ้วยนะคะช่วงนี้ คุณได้ไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริงนะคะอย่างที่เราบอกเนอะบางคนได้กลับไปเจอเพื่อนเก่า งานเลี้ยงรุ่นหรืองานพบเจอเพื่อนสมัยเด็กสมัยเรียนนะคะเป็นลักษณะของการเฉลิมฉลองเนาะการได้เจอเจอกับเพื่อนได้เจอเจอกับกัลยาณมิตรนะคะได้กินดื่มได้สังสรรค์นะคะมีเรื่องมีเรื่องให้เฉลิมฉลองเนอะอาจจะเป็นคนในครอบครัวคน หรือตัวเราเองเนี่ยมีเรื่องให้น่ายินดีเกิดขึ้นในช่วงสามสิบวันนี้นะคะ มา อืม Page of Swords โอ้โหมีทั้งอัศวินถือดาบและเด็กถือดาบนะคะช่วงนี้คนรอบข้างคนรอบตัวให้ระมัดระวังเพื่อนร่วมงานคนที่เป็นลักษณะคนที่เด็กกว่าเด็กดื้อชอบรั้นชอบเถียงอาจจะเป็นคนในครอบครัวบุตรหลานบริวารของเราช่วงนี้พูดไม่ค่อยฟังเนอะเถียงรั้นดื้อเอาแต่ใจ ชอบเอาชนะนะแต่ว่ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงที่เราจะสามารถเขาเรียกอะไรปราบเอาอยู่เนอะเป็นลักษณะของเด็กดื้อนะคะ หรือตัวเราเองเนี่ย เป็นลักษณะคนชอบรั้นชอบดื้อชอบเถียงนะคะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เยอะๆในช่วงนี้นะคะ ดูกันต่อนะสิ่งใดเรื่องใดที่คุณขอพรเอาไว้จะสำเร็จไหมนะคะ พรที่คุณขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะสำเร็จไหมเนาะ Page of Pentacles นะคะใครหวังใครคิดในเรื่องของการลงทุนการ เอาเงินไปสร้างไปทำไปลงทุนเล่นหุ้นหรือทำอะไรให้มันก่อดอกออกผลเนี่ยมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ลงทุนมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เริ่มต้นได้ทำในสิ่งที่เนี่ยอยากทำนะคะ เหมือนเป็นการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารการจัดการและการลงทุนนะคะคุณจะได้ทำในสิ่งนี้นะคะ อืมแต่ว่า มันจะหนักเนาะการเริ่มต้นทำในครั้งนี้มันจะหนักมันจะเหนื่อยนะคะงานมันต้องแบกภาระในเรื่องของงานนะคะความรับผิดชอบนะคะที่กำลังจะเข้ามานะคะงานหนักเนาะช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของอาการปวดหลัง คอบ่าหลังนั่งทำงานเยอะออฟฟิศซินโดรมนะคะระมัดระวังเนาะ ดูกันต่อนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลมีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากบอกกับคุณนะคะในช่วงนี้เนาะ มา อืม The Strength นะคะถึงงานจะหนักงานจะเยอะ The Strength เป็นลักษณะของความอึดความสู้ความอดทนเนาะคุณเป็นคนฉลาดเป็นคนชัดเจนเป็นคนสู้เป็นคนลุยทุกสถานการณ์นะคะแต่ The Strength เขาเป็นลักษณะของคนที่ใช้มือเปล่าในการปราบสิงโตเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของตนเองออกมานะคะในการเจรจาการพบปะคนอื่นนะคะพูดดีๆคิดเขาเรียกว่าอะไรพูดพูดให้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะคือไม่อย่างนั้นน่ะมันจะนำมาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเนาะถ้าเรายิ่งแข็งแข็งกระด้างเนาะมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะก็ให้ดูไปตามสถานการณ์นะคะ เปิดเพิ่มนะคะเอาอะไรกระโดดออกมาอืม Nine of Pentacles นะคะอัศวินถือเหรียญเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณด้วยความมั่นคงนะคะบางคนอาจจะติดต่อในเรื่องของสถาบันการเงินนะคะการ อนุมัติการกู้ยืมนะคะ หรือนำเงินเนี้ยไปลงทุนนะรอเงินก้อนนี้ที่จะมาลงทุนเนาะหรือเป็นลักษณะของ เงินที่ ทำงานแทนเราเนาะบางคนเขาเรียกว่าทำงานออนไลน์เนาะ บางคนเป็น เอ็ม ซี เป็นยูทูบเบอร์อะไรแบบนี้ลงคลิปลงรูปไปแล้ว เงินก็เหมือนรันไปตามระบบ เขาเรียกว่าเงินทำงานแทนเราเงินมันเดินตามตัวเราอะเราไม่ต้องทำงานตลอดเวลาแต่ว่าเงินมันก็ทำงานของมันเองนะคะกอบกอดอกออกผลประมาณนี้นะคะเป็นลักษณะของความมั่นคงในเรื่องของการเงินโอ้ Queen of Wands งานที่คุณคิดหวังมุ่งหวังเอาไว้เนอะใครคิดอยากเป็นเจ้าของกิจการบริหารกิจการร้านค้าเป็นของตนเองงานที่คุณลงมือทำจะสำเร็จนะคะคุณเป็นคนแบบเหมือนทำงานแบบไฟลุกอะธาตุไฟเนาะเป็นลักษณะของคนที่เจ้าคิดเจ้าโปรเจกต์นักวางแผนเนาะนักลงทุนนักวางแผนและงานที่คุณได้ลงมือทำไปแล้วเนี่ยมันจะสำเร็จนะคุณเป็นคนบริหารจัดการงานเก่งงานต่างชาติงานต่างประเทศงานที่ต้องติดต่อพูดคุยกับเจรจากับคนเนี่ยเพราะคุณเป็นคนที่ friendly คุณน่ารักคุณเข้ากับคนอื่นได้ง่ายกระจายงานเก่งบริหารงานให้ลูกน้องเป็นและงานที่คุณเป็นเขาเรียกว่า เป็นลักษณะของคนที่เป็นเจ้าของกิจการงานก็จะสำเร็จลุล่วงสำเร็จได้ดีนะคะเงินดีด้วยงานก็ดีด้วยนะคะ มา ใบหนึ่ง สามเหรียญนะคะสามเหรียญเป็นลักษณะของการร่วมหุ้นการร่วมร่วมทุนเนาะช่วงนี้อยาก ทำงานร่วมหุ้นกับเพื่อนหรือธุรกิจการค้าอะไรที่เรารอในเรื่องของการเซ็นสัญญาการว่าจ้างการลงทุนการติดต่อการรออนุมัติเนี่ยมีเกณฑ์จะสำเร็จนะคะมีเกณฑ์ได้รับอนุมัติเงินกู้เงินทุนต่างๆที่คุณอยากเอามาลงลงทุนในกิจการร้านค้าของคุณเนี่ยมันจะสำเร็จแล้วมันจะต่อดอกมันจะเขาเรียกว่าอะไรงอกเงยเป็นเป็นเงินเป็นผลงานนะคะงานดีนะคะ มีเกณฑ์กำลังจะได้เซ็นสัญญาว่าจ้างในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ เราขอเปิดเพิ่มอีก ในเรื่องของพรใดที่คุณขอเอาไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ส่วนใหญ่น่าจะขอเอาไว้เรื่องงานไหมคะ ขอความสำเร็จในเรื่องของงานการลงทุนเนาะ อืมแต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเหมือนช่วงนี้คุณ อืมเขาเรียกว่า ยังไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ได้มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเยอะเนาะมันมีแต่ไพ่ในเรื่องของการเงินและการลงทุนแต่ว่าช่วงนี้เหมือนคุณเองอ่ะคนคนที่อยู่คนเดียวเหมือนเหมือนช่วงนี้อ้างว้างว้าเหวเนาะเป็นลักษณะของการหวนคิดในเรื่องเก่า เนาะสามถ้วย ที่พังไปแล้วเนี่ยเหมือนคุณอะไรอาวรณ์แล้วก็ยังยังมองอยู่ยังไม่เปิดรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาจริงๆมันมีสองถ้วยที่ตั้งอยู่ตรงเนี้ยถ้วยหมายถึงความรักและความสุขเนาะมันมีความสุขที่ตั้งอยู่ตรงนี้แต่คุณไม่มองคุณยังหวนคิด เรื่องเดิมสิ่งเดิมความรักเดิมที่มันจบไปแล้วนะคะ ขออีกใบหนึ่ง พรที่คุณขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสำเร็จไหมสำเร็จผลไหมช่วยช่วยบอกที Queen of Swords อืม Queen of Swords เป็นลักษณะนะถ้าเป็นถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณเป็นคนเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวอึดสู้อดทนคุณเป็นลักษณะของคนเอ่อเลิกล้างห่างจาก ครอบครัวเขาเรียกว่าอะไรสามีอ่ะเออเป็นลักษณะของหญิงม่ายก็ได้ลักษณะของคนที่ผ่านการหย่าร้างมาแล้วอยู่คนเดียวได้ด้วยความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งเนาะถึงว่าเราไพ่ทุไพ่ในเรื่องของความรักมันไม่ค่อยขึ้นอ่ะมันจะขึ้นแต่ในเรื่องของงานนะคะแสดงว่าคุณโฟกัสแต่ในเรื่องของงานโฟกัสแต่ในเรื่องของการทำงานเพราะคุณเองอ่ะ The Strength เนาะคุณเองเป็นคนที่ ยืนด้วยดูยืนได้ด้วยลำแข้งของตนเองหาเงินได้จากน้ำพักน้ำแรงของของตนเองคุณเป็นคนฉลาดชัดเจนและเป็นคนอึดเป็นคนสู้เป็นคนอดทนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วและตอนนี้ คุณอยากคิดบริหารจัดการในเรื่องของร้านในเรื่องของการทำมาหากินมากกว่าและในเรื่องของการเงินเนี่ยเงินกำลังจะมีเข้ามานะคะกำลังจะมีเงินเข้ามา เนี่ยเงินที่คุณขอเอาไว้อยากได้ในเรื่องของการลงทุนเพิ่มเนาะอยากเซ็นสัญญาอยากว่าจ้างหรืออยากได้งานใหม่เนี่ยงานจะสำเร็จนะคะในเรื่องของงาน โอเคนะคะ ใครขอเอาไว้ในเรื่องของงานการเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆนะคะขอให้สำเร็จลุล่วงสมหวังนะคะ บางคนแบบอยากมีเงินก่อนในช่วงนี้เนาะความความรักเอาไว้ที่หลังเพราะมันที่ความรักมันไม่ค่อยขึ้นนะมันขึ้นแต่เรื่องของการลงทุนและในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของงานขอให้คุณสมหวังทุกประการที่พี่ไพ่เตือนก็คืออย่าใช้อารมณ์ในช่วงนี้เพราะว่ามันจะมีทั้งไพ่ดาบในเรื่องของอารมณ์และในเรื่องของการขัดแย้งนะคะก็ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเจรจาและในเรื่องของเอกสารจะติดต่อหรือทำงานอะไรก็ให้ตรวจสอบให้ละเอียดให้รอบคอบนะคะ วันนี้เราขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้นะคะอันไหนที่ถามมาบางทีเราตอบให้ได้เราก็ตอบให้นะคะใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line หรือใครอ่านไพ่แล้ว อยากขอบคุณเรากดปุ่ม Super Thanks เนอะหรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปวันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ Magic Tarot by Kitty